กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆ ทุกคู่ทุกสนาม ตั้งแต่มวยวันยัน 5 ยก บอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่ ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ .com เท่านั้น
สวัสดีครับ แฟนหมัดมวยทุกท่าน พบกับผมหัวหน้าห้อง วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์มวยศึกมวยไทย7สี วันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ถ่ายทอดสดช่อง 7 เริ่มเวลา 14:30 น.สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม add ไลน์ @mtl77 มาได้เลย มีมวยหูให้ฟังฟรีๆทุกวันนะครับสำหรับมวยรักมวยชอบวันนี้ ผมก็คัดมาให้เน้นๆ 4 ตัวเหมือนเดิม เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดหัวคู่ชิงอันดับที่ 3 มวยปูนเสือครั้งที่ 24 ก้องสนั่นสอเทียนโพ พบพายพยัคฆ์ทตตพับพลานาลาย พิกัด 113 ปอนด์ ก้องสนั่นสอเทียนโพ อายุ 16 ปี สูง 167 เซนติเมตร เด็กจากเมืองกระบี่ เป็นมวยครบเครื่อง เตะต่อยสาดแข้งโต้ดี มีศอกสวนแรง สถิติ 3 ไฟหลัง แพ้คะแนน ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ชนะคะแนน แสงตะวันสอพงษ์อมร ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2568 แพ้คะแนน อนันตชัย ลาน่าวอเตอร์ไซด์ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 พลายพยัคฆ์ทตตพับพลานาลาย อายุ 15 ปี สูง 167 เซนติเมตร เด็กจากระยอง เป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้าย บูเดินอัดเดินชน มีเข่าในแข็งแรง ค้ำคอตีในดี สถิติ 3 ไฟหลัง ชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 ชนะคะแนนแคมูรูน สิทธิ์ลมหนาว ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 แพ้คะแนน ยอดเหล็กแหลม ต่อพิทักษ์ชัย ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 ไฟนี้ผมชอบพายพยัคฆ์มีภาษีดีกว่าในเรื่องความแกร่ง ความขยัน และวงในที่เป็นอาวุธหลัก แต่ไม่ใช่งานง่าย เพราะก้องสนั่นมีแข้งซ้ายสาดโต้ ไม่ให้เข้าถึงตัวได้ง่ายๆ แน่นอน ฟันธงไปที่พลายพยัคฆ์ทตตพัฒพลานาลาย จะสามารถเอาชนะพร้อมคว้าอันดับ 3 กับค่ายได้แน่นอนครับ สำหรับคู่ต่อไป เดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่พบเกาะเต่าโกลิตมวยไทย พิกัด 123 ปอนด์ เดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่อายุ 24 ปี สูง 165 เซนติเมตร เด็กจากสุราษฎร์ธานี เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง แข้งซ้ายแรง ต่อยหมัดปล้ำตีเหนียวแน่น บูดุดัน IQ ดี รวดเร็วกว่า สถิติ 3 ไฟต์หลัง ชนะนกยก 4 เสาโท ออัจฉริยะศึกเพชรยินดี เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 ชนะนกยก 5 อาเลียน ยาลามาดี ศึก CPF มวยมันส์สนั่นเมือง เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 ชนะนกยก 1 ชายโทน วออุรชา ศึกเพชรยินดี เมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2568 เกาะเต่าโกลิตะมวยไทย อายุ 20 ปี สูง 161 เซนติเมตร เด็กเมืองร้อยเอ็ด เป็นมวยบู๊เปิดเกมตลอด สาดแข้งต่อยหมัดของรัดปั้มตีแข็งแกร่ง บูดุดัน สถิติ 3 ไฟต์หลัง ชนะนกยก 3 ธีรเดช ช้างนครศรี ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 29 เมษายน 2568 ชนะนกยก 5 เพชรมงคล ศูนย์กีฬาห้วยต้ม ศึกมวยไทย7สี เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม 2568 แพ้คะแนน ทองลำพูน FA Group ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 มุมมองของผม เดชเพชรจะอาศัยฝีมือเล่นชิงจังหวะเข้าทำ เตะขา ต่อยหมัด ไม่ให้ก่อเต่าเข้าถึงตัวติดในได้ ด้านก่อเต่าต้องขยันเดินชวนแลกชวนทะเลาะ ยิ่งชกในบ้านด้วย เสียงเชียร์จะสร้างแรงกดดันให้คู่ชกได้มากแน่นอน ฟันธงไปที่เกาะเต่าโกลิตะมวยไทย วัดกันทีต่อที ยังไงก็ดูเหนือกว่า แลกยัน 5 ยก มีโอกาสพลิกแซงทำคะแนนคว้าชัยได้แน่นอน ไปกันต่อคู่รองระหว่าง ก้องสุขสวนหลวงรถยก พบอเล็กจิตเมืองนนท์พิกัด 145 ปอนด์ ก้องสุขสวนหลวงรถยก อายุ 24 ปี สูง 171 เซนติเมตร เด็กโคราช เป็นมวยสายฝีเมืองครบเครื่อง ล็อกลัดตีขวาคอแทงหยัดไส้แรง บูดุดันเหนียวแน่น สถิติ 3 ไฟต์หลัง ชนะคะแนน ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด 99 ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 แพ้คะแนน ลำน้ำมูลเล็กทีเด็ด 99 ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินี เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2568 แพ้คะแนนไซเบอร์สอเทียนโพ ศึกมาตุภูมิมวยไทย เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2568 อเล็กจิตเมืองนนท์อายุ 24 ปี สูง 179 เซนติเมตร นักชกประเทศอิตาลี เป็นมวยขวา สูงยาว จังหวะฝีมือครบเครื่อง เตะต่อยแรง ขวางหน้าแทงเจ็บ สถิติ 3 ไฟต์หลัง แพ้คะแนน มรดกเพชร มวยเด็ด 789 ศึกจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2568 ชนะคะแนนเป็นต่อแปะมีนบุรีศึกรวมใจสุราษฎร์ธานีเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2568 เสมอเพชรภูไทยอบจนครพนมศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ส่วนตัวมวยคู่นี้ขอเอียงไปทางด้านอเล็กซ์ถ้าเดินถึงตัวง่ายแรงไม่มีตกและวงในเหนือกว่าวันนี้ก้องสุขต้องหาทางมาแก้ลูกเข่าให้ได้เพราะปล่อยปะทะไปยาวๆเสียเปรียบแน่นอนฟันธงไปที่อเล็กจิตเมืองนนท์จะคว้าชัยไม่ทำให้ซ้อเอผิดหวังอย่างแน่นอน และมาถึงคู่ไฮไลท์ของรายการชิงแชมป์มวยปูนเสือครั้งที่ 24 ระหว่างอนันตชัยลาน่าวอเตอร์ไซด์พบยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนพิกัด 113 ปอนด์ อนันตชัยลาน่าวอเตอร์ไซด์อายุ 19 ปีสูง 170 เซนติเมตรเด็กใต้ยะลาเป็นมวยเข่าถอยหลังไม่เป็นปล้ำลัดฟัดตีไม่หยุดขยันออกอาวุธหมัดต่อยแรงตื้อดีปลายแข็งแกร่งกว่าสถิติ 3 ไฟหลังชนะคะแนนเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ชนะคะแนนแคโมรูนสิทธิ์ลมหนาวศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 3 สิงหาคม 2568 ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 ยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนอายุ 24 ปีสูง 173 เซนติเมตรนักมวยจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นมวยฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแม่นยำออกอาวุธได้รวดเร็วศอกคม สถิติ 3 ไฟหลังชนะน็อกยก 2นำขบวนพอพิมพ์กินศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2568 ชนะน็อกยก 3 พายพยัคฆ์ทตต.พัพลานารายณ์ศึกมวยไทย7สีเมื่อวันที่ 14 กันยายน 2568 เป็นคู่ที่เหมาะสมสุดๆที่ได้เข้าชิงกันอนันตชัยวันนี้ต้องใช้พละกำลังเยอะเดินเข้าใส่วงในดีกว่าแบบชัดเจนแต่ถ้ายอดเหล็กแหลมไม่ชอบให้เข้าถึงตัวเตะดักศาสตร์แข้งสวนเล่นวงนอกทำคะแนนได้เรื่อยๆสนุกแน่นอนฟันธงไปที่ตัวเต็งยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนจะแซงทำคะแนนคว้าแชมป์มวยปูนเสือตัวที่ 24 ไปได้แบบสวยหรูแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ เป็นแค่แนวทางการวิเคราะห์มวยความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆไม่ชอบไม่ว่าอย่ามาด่ากันก็พอบายหัวหน้าห้อง
กลุ่มฟังมวยหูฟรีภาคบรรยากาศสดๆทุกคู่ทุกสนามตั้งแต่มวยวันยัน 5 ยกบอกบรรยากาศสดหน้าเสือแต่ละคู่
ตัวน้ำมันตัวน้ำมันตัวน้ำมันโอ้โห โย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  แบเบอร์แบเบอร์แบเบอร์
ลงมวยรักมวยชอบ ฟอร์มมวยทุกคู่ทุกสนาม รับรู้ทุกอย่างได้ที่มวยไทยออนไลน์ .com เท่านั้น